สวัสดีครับวันนี้น้ำยาปลาเป็นน้ำยาปลาใส่ลูกชิ้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้เราต้มน้ำปลาร้ากันก่อนนะครับ
Okay.
ครับพอน้ำปลาร้าเราเดือดได้ที่แล้วก็กรองเอากากออกนะครับ ครับเราจะเติมหางกะทิไปด้วยนะครับ เราจะต้มปลากันนะครับ ครับพอน้ำปลาร้าเราเดือดได้ที่นะครับ เราก็จะใส่ปลาลงไปนะครับ วันนี้เราเป็นปลานิลนะครับ เราใช้ปลานิลสองตัวนะครับสำหรับวันนี้ ครับต้มจนกว่าเนื้อปลาเราจะสุกนะครับ ครับสำหรับนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะเนื้อปลากันนะครับ
Wow.
ครับเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องแกงกันนะครับ อันนี้เราก็จะมีตะไคร้นะครับ กระชายข่านะครับ หอมกระเทียมนะครับ เราจะเน้นกระชายหน่อยนะครับสำหรับน้ำยานะครับ
Okay.
นี่ก็จะเป็นหอมแดงนะครับ ครับ พอเราเตรียมเครื่องได้ที่ อันนี้เราจะทำการปั่นนะครับ วันนี้ เติมหางกะทินะครับ เพื่อจะได้ปั่นง่ายนะครับ ครับ อันนี้เราก็จะปั่นนะครับ แล้วเราก็จะใส่เนื้อปลาที่เราแกะไว้นะครับ ใส่ไปด้วยนะครับ ปั่นรวมกันไปเลยนะครับ อันนี้ ครับต่อไปนะครับ อันนี้เราตั้งหม้อให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปนะครับสำหรับกะทิวันนี้นะครับ เราใช้กะทิสองโลนะครับ ปลาสองตัวนะครับ วันนี้ ครับใส่พริกแกงลงไปนะครับ ครับสำหรับนี่ก็จะเป็นเนื้อปลาที่เราปั่นแยกไว้นะครับ ผงนัวนะครับ ตามไปด้วยเกลือนะครับ อันนี้ ใบมะกรูดฉีกนะครับ กระชายทุบครับ ครับวันนี้ก็จะใส่ลูกชิ้นด้วยนะครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะครับ สำหรับลูกชิ้นปลาเราก็ต้มก่อนนะครับ ครับตามด้วยต้นหอมนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำยาปลานะครับวันนี้
Wow.
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับ จะเป็นเมนูอะไรคอยติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน